ผมก็มาอยู่ในเกม อะไรวะ เกม FC Mobile นะครับ วันนี้ผมจะมาติดบอล เลือกก่อนเลือกก่อน เออ แป๊บนึงนะครับ ไปไปไป ไปลุยกันเด้อ ไปกันเลยนะครับทุกคน แค่นั้นแหละ ไม่ได้มั่ว ทำไมมาเติบ ตึ๊ด มาแล้วทุกคน มาแล้ว และนี่คือทีมผม นี่ทีมมันนะครับ แม่งเจอได้ เอาแล้ว มันเอาผมแล้วครับทุกคน อ้าว นี่ล้มอีกนะ ผมนั้นน่ะ เอาเครื่องค้างอีก บอทีดีก็เล่นดิครับ รออะไร ไปไปไป เฮ้ย ชึบ เฮ้ย ชึบ ฟึบ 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 ฟับ ฟึบ ฟับ หลบ ยิง อ้าว What the fuck เย้ ผมได้จุดโทษ ไปตรงนี้แล้วกัน ไป เข้า นี่ไง หน้าไง นี่ไง นี่ไง บอกแล้วทุกคน ใครบอกให้มาสไลด์ขากู ใครนักหน้า ใครบอกให้คุณมาสไลด์ขาผมล่ะ นี่เข้าไปเลยหนึ่งที น่ะ ดูภาพช้าดิ ไม่ได้แอมกูนะ มาดิครับ มาดิครับ ก็มาดิครับ มาดิครับ นี่ บังได้ บังได้ สวย ส่งให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์วิ่ง วิ่ง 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 ตึ้ง อ้าว What the fuck มันเอาแล้วทุกคน มันเอาแล้ว มันเอาเรื่อง ฟิบ ฟิบ ฟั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 บ ยิง เข้าอีกแล้วทุกคน 4-2 นี่ตีเป็นหรือเปล่า ตีลังกาเป็นหรือเปล่า หรือเปล่า แล้วก็จบที่ตรงนี้เลย สกอร์ 4 ต่อ 4 ประตูต่อ 2 นะครับ เย้ ชนะ เก่งเกิน ทำไมมันง่ายอย่างนี้วะเนี่ย ชนะเฉยเลยว่ะทุกคน เอา รถผ่านหน้าบ้านเรียบร้อยกู รถผ่านหน้าบ้านวันนี้กูจะทำคอนเทนต์จบไหมเนี่ย ไปกันครับทุกคน มารับของกันเถอะ ปัญหาพ่อเหรอ ทุกคนดูดิมันมาเบิ้ลรถหน้าบ้านผม มึงหยุดบ้านเลย ไป ทีม OPR ผม95นะครับทุกคนดูดิ ทีมผมก็จะเป็นแบบนี้เลย มีโก97นะครับ แต่นะวะ เฮ้ยซาร่าเอาลูซาร่าลงมาทิ้ง แล้วก็ ก็ง่ายไปตัวนี้กัน เสียงอะไรวะทุกคน ชิปหายอะดีรออะไร What the fuck ไปเล่นกันต่อเลย ตัวแบบของทีมก็คือตัวนี้กับโก ไปกันต่อเลยไปกันต่อเลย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  ซื้อไปไม่ต้องเฟก 10% What the fuck ดูเงินหน่อยดิ มันมีแค่นี้เองเหรอ ใครร้องเพลงวะทุกคน ไป ไปเป็นไร เราเล่นต่อเลย เลือกตัวก่อนนะครับทุกคน มันเลือกไม่ถูก มันเยอะเกิน ดูดีดี ดูดู สุภาพมาตฟักเกอร์ ปรับให้เป็นซาร่าให้หมดเลยมูฮัมหมัดซาร่า นี่ ของแท้ไหมล่ะ ไม่ต้องได้บาเนี่ย เราไปเล่นลองเล่นกันเลย บายทุกคนเก่ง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  เก่ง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  มาแล้วส่งให้ซาร่าก่อนเลย ไปกระชากบอล ส่งให้ไอ้นี่ส่งให้กองหน้ากองหน้าส่งให้ซาร่าซาร่าวิ่งมาวิ่งมา หลบหลบ แล้วก็ยังไง power shot เอาไม่เข้าเรียบร้อย ไปแล้วสมองสมอ ซาลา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  เลี้ยงลบ ฟิบ หายแล้วก็เตะเข้า เบอร์25อยู่ไหนวะทุกคนอันนี้หรือเปล่าใช่มั้ง นี่ไงว่าแล้ว รูจีรูจีรูจีรูรูรูจีรูรูจี เกโตมาแตนบุญแบงกะระโอกะโตมาแตน รูจีรูจีรูรูจีรูจีรูรูจี เตะอุ้ยไม่เข้าซาร่าซ้ำอีกเข้าซาร่าก็ล้มจบ ไปก็ต่อไปก็ต่อไปก็ต่อ ยิง What the fuck ไม่เข้าได้ไงไม่เข้าไม่ได้จะต้องเข้าดิ อะไรกันเลยอะไร เนี่ยอะไร เลี้ยงลึบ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  เข้าเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดื้อทรงไม่ไหวอ่ะ รูจีรูจีรูจี รูรูรูจีรูจีรูจี ชิฟฟับฟิฟับฟิฟับฟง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  เฮ้ย เดี๋ยวเลี้ยงหลบซะหน่อย ชี้หยุด ชี้หยุด ชี้หยุดชี้หยุดมาดิมาดิอาเรนอาเรนคิตติโน โรนัลโด วุช ล้มล้มว่ะล้มว่ะล้มก็เอาหนัก เอาหนักติแข้งไปดิ มาดิไม่พูดหรอกส่งให้ซาร่า ลบ ไปไป ฟิฟ ซาร่าอุ้ยซ้ำอ้าวเหยียบได้ทุกคน เสียงมันดังเกินเสียงรถเขาไปแต่งรถหรือเปล่าเนี่ย ขอซาร่าอีกที ซาร่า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 อเล็กซานเดอร์อาร์โน ปิ้ว ฟิว โอ้ยเฮ้ยไม่เข้าอ่ะทุกคน ก็นึกว่าจะเข้า เขาก็บ้าแล้ว กระโดดบอล แล้วก็กระโดดขึ้นอีกที เข้ามาใกล้ๆแล้วก็กระดก ยิงอ้าวไม่กระดกเลยทำไมมันไม่กระดกบอลวะทุกคน ทุกคนมาลุมที่บอลตรงนี้กันหมดเลย อย่าหวังจะได้ยิงอ่ะเรียบร้อยติดมือเลยทุกคน อีกรอบอีกรอบอีกรอบ ยิงเข้าอเล็กซานเดอร์อาร์โน อาร์โน เชียเชียหยอกหยอกหยอก ไม่เข้าอ่ะ รูจีรูจีรูจี รูจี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  จะไปกินไก่ ICU แคบเซียนเว้ยไม่ใช่ ICU ICU จะได้ใจกันเกต มาดิมาเดมาเดมาเด มาเดมาเดเอ้ย ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับวัดบายบาย เอาเปิดเอาอันแรกของมัน